คิดสโลแกนให้ร้านอาหาร
รสชาติเข้าถึงรสปอเต็กตึงเข้าหา
อร่อยที่ปาก ลำบากที่หมอ
ที่หัวร้านเพราะจานนี้
ร้านนี้ใจดีแถมฟรีเส้นผม
ห้องน้ำไม่ต้องรอสุดหล่อพร้อมยัง
ร้านเราใช้หมูหมัก นุ่ม อร่อย เขียว
น้ำใสๆในก๋วยเตี๋ยวคือเยี่ยวของคนทำ
วัตถุดิบหลักที่ชูคือชูรส
อร่อยหมดจดมดยังตอมเยี่ยว
อันนั้นมึงเป็นเบาหวานค่ะ
ร้านข้าวมันไก่ ไก่ใหญ่ดีแต่มีชิ้นเดียว
กัญชาเสรีมานี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
กินแล้วผ่อนคลายตายไม่รู้ตัว
ลูกค้ายืนรอเพราะ10 ล้อพุ่งเข้าชน
อร่อยถูกใจยายไม่กินเอง
ให้น้อยอร่อยนัก
กินแล้วภาคภูมิใจร้านถัดไปเลยจ้า
ร้านเราไม่ไก่กา มีแต่เนื้อหมาอย่างเดียว
กดติดตามพี่น้องป.4ด้วยนะ